บ้านเกิด อาร์ต พศุตม์ ไม่อายลั่นคนกตัญญูไม่มีตกอับ วอนอย่าดูถูกเงิน แม้ได้แค่ หนึ่งร้อย บาทต่อวัน บ้านเกิดอาร์ต พศุตม์ ว่างงานแต่ไม่อายทำกิน ยืนทนร้อนขายหมูทอดข้างทางทั้งวัน เปิดภาพความทรงจำล่าสุด บ้านของพระเอกหนุ่มอาร์ต พศุตม์ บานแย้ม บ้านหลังแรกที่ตั้งใจปลูกให้กับพ่อแม่ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ช่วงชีวิตตอนวัยรุ่น พระเอกหนุ่มอาร์ตเผยว่าเก็บไว้เป็นความภูมิใจไม่ได้อวดใคร บ้านหลังนี้เป็นหลังแรกที่ผมปลูกให้พ่อแม่ ตั้งแต่ผมเลิกเกเรจากการใช้ชีวิตช่วงวัยรุ่น บ้านหลังนี้ปลูกตั้งแต่ผมอายุ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตอนนั้นปลูกเสร็จแล้วเราก็เอาแมวมาเลี้ยง ใครเป็นทาสแมวจะรู้ว่าบ้านพังมาก แล้วบ้านแมวผมตอนนั้นก็ ยี่สิบสอง ตัว ให้เดินทั้งบ้านแบบไม่ขังกรง จะพังแค่ไหนดูรูปที่สอง จับแมวเข้ากรงให้หมดก็เลยจัดใหม่ให้หมด ตอนนี้เสร็จหมดแล้วสบายใจ กตัญญูไม่มีตกอับ ในยามวิกฤตเช่นนี้หลายคนก็หาเงินด้วยวิธีต่างๆ ขายอะไรได้ก็ขาย แม้กำไรจะน้อยนิด ถ้ารู้จักใช้รู้จักเก็บมันก็เป็นเงินก้อนโตได้เหมือนกัน หนุ่มอาร์ต พศุตม์บานแย้มตอนนี้ก็ว่างจากงานละคร งานในวงการบันเทิงก็หันมาขายหมูทอด เจ้าตัวได้โพสต์ภาพพร้อมคลิป ตั้งแต่การหั่นหมู ยืนทอดหมูหน้าเตาไปจนถึงตักขายให้ลูกค้า เขียนแคปชั่นว่า ถ้าคุณดูถูกเงิน หนึ่งร้อย บาทต่อวัน คุณจะไม่มีเงิน สามพัน บาทต่อเดือน และถ้าคุณดูถูกเงิน หนึ่งพัน บาท คุณจะไม่ได้เงิน สามหมื่น บาทต่อเดือน ทำอะไรไปเรื่อยก็สนุกดี ขอบคุณลูกค้าทุกท่าน หมู หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โลเกลี้ยง นั่งหั่นหมูเองตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สองทุ่ม พรุ่งนี้ที่เดิมเวลาเดิม อยากใส่ชุดเชฟมากๆ แต่เมืองไทยก็ร้อนเหลือเกิน เข้าใจนะครับ เรื่องนี้อาร์ตได้เปิดใจผ่านรายการตกมันบันเทิงว่าที่มาขายหมูทอดก็เริ่มศึกษามาจาก ยูทูป วันแรกก็เริ่มขาย สิบห้า กิโล วันนี้ขาย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลกรัม ตนเองก็เป็นพระเอกพระรองไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะมานั่งหั่นหมู ลอกหนังหมูขาย ถ้าคำนวณเรื่องกำไร วันแรกได้กำไร หนึ่งพันสามร้อย บาท จริงๆนะ กะว่าไม่ได้กำไรด้วยซ้ำ เพราะขาย สามขีด สองร้อย บาท